วิชา 2102511 Optimization in Engineering and Machine Learning เป็นหนึ่งในวิชาของOptimization Series ที่ภาคไฟฟ้าเราในหลักสูตร Data Analytics วิชานี้จะเน้นหยิบยกปัญหาที่พบจริงใน Applications ใน Machine Learning แล้วก็ในกลุ่มของ Convex Optimization ตัวอย่างเช่นใน Machine Learning ในการ Train Neural Network จะเป็นปัญหากลุ่ม Unconstrained Optimization เราก็จะมาเรียนเบื้องหลังของ Optimizer ทั้งหลาย ซึ่งคือ Momentum Accelerated Method การทำ Mini Batch Optimization หรือเป็นการเรียนgradient descent ในกลุ่มซีรีส์ที่มีconvergence ที่เร็วขึ้นนะคะต่อมาปัญหาในอีกกลุ่มหนึ่งใน Machine Learning มีปัญหาที่เป็น convex แล้วก็มีการใช้ duality theory เพื่อเข้ามาช่วย เพื่อให้เข้าใจ property ของปัญหาได้ดีขึ้น การทำ statistical learning จะพบว่ามีเทคนิคเรื่อง regularization ไม่ว่าจะเป็น L1 หรือ L2 เพื่อโปรโมทให้ solution มี property ต่างๆ ในเบื้องหลังของ numerical method นั้นมีความยากลำบาก เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นปัญหาที่เป็น non-differentiable เราก็จะมาเรียนเทคนิคในการ solve ของปัญหากลุ่มนี้กัน ปัญหาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเวลามีโครงสร้างพิเศษ แล้วก็เป็นปัญหา large scale เราก็จะมาเรียนปัญหากลุ่ม approximation method อัลกอริทึมนี้จะมีkeyword อย่างเช่น การทำ ADMM หรือ block coordinate descent นะคะ การเรียนวิชานี้ก็จะเน้นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ optimization model แล้วส่วนมีการทำ coding เพื่อเป็นแบบฝึกหัดผู้เรียนหากมีนักเรียนนิสิตต่างชาติ ก็จะเรียนรวมกันเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ bilingual ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถ browse ดู course web ดู YouTube playlist เพื่อเลือกดูเนื้อหาก่อนได้ค่ะ